สวัสดีครับพี่น้องผม พบกันเช่นเคยนะครับกับช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ สวัสดี เพื่อนๆนะครับชาว Facebook พร้อมทั้งทีมงานสิงห์บรรทุกสุขุสุขคนเลย รวมทั้ง FC ทางช่อง YouTube นะครับซื้อขายรถบรรทุก BYช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ กับเช้าวันที่ 28 นะครับเมษายน 2565 นะครับ เช้านี้อากาศดีมากนะครับ แต่น่าจะร้อนช่วงสายๆนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับเช่นเคยเลย มื้อนี้กะ เช้านี้ก็มีรถมานำเสนอทุกท่านนะครับ รถคันนี้เขามาตั้งแต่โดนแล้วล่ะนะครับ เขามาตั้งแต่โดนแล้วผมมีเวลาไทยนะครับ เดือนนี้รู้สึกว่า สิบ่ ค่อยได้ถ่ายลงปานใดนะครับวันหยุดก็หลายเทิงป่วยหัวก็เศร้านะครับ บ่ได้เป็นโควิดได้อพี่น้องแต่พอดีดูดน้ำมันนะครับแพ้น้ำมัน ดูดน้ำมันได้ไปล้างท้องนะครับ มาเข้าเรื่องกันนะครับมาเบิ่งรถกัน มื้อนี้ผมสิพาทุกท่านมาเบิ่ง NPR 130 แรงนะครับ เป็น NPR 130 แรงครับ NPR 130 แรง รถตัวนี้จดทะเบียนปี45นะครับจดทะเบียนปี45เครื่องดีคัสซีสวย เทอร์โบ power แอร์นะครับ ยาง750เรเดียนใหม่6เส้น นะครับ รถตัวนี้เดิมแห้งพี่น้องนะครับเดิมแห้ง หัวเดิมๆเครื่องเดิมๆก็ซี่งามๆเลยนะครับ กระบะนี่รู้สึกว่า เจ้าของเก่าเพิ่นสิเฮ็ดมานะครับ เพิ่นสิเฮ็ดใหม่มา แต่ว่าก็เฮ็ดได้ดีเลยล่ะนะครับเป็นกระบะเหล็กทั้งลูกนะครับ เป็นกระบะเหล็กแผ่นข้างไม้นะครับ สวยๆกันเลย ขับมาตั้งแต่เชียงใหม่เลยนะครับขับมาจากเชียงใหม่เลย งามแห้งนะครับรถคันนี้งามแห้งเดิมแห้ง ขับมาก็ถือว่า เรียนดีเลยล่ะรถนะครับ บ่เจ๋งกิ่งบ่ กล้าผ่านเขามาหอด สี่หาลูกนะครับ นี่งามครับ สวยมาก ตัวนี้ยังเป็นหลังคาอยู่นะครับยังเป็นหลังคาอยู่ เดี๋ยวเฮาขายกันไปตามสภาพเบื้องก่อนนะครับ เฮาขายกันไปตามสภาพเบื้องก่อนถ้า ยังบ่ท่านได้ขายจังไดผมสิยกหลังคาออกนะครับ สิยกหลังคาออกพอดีผมมีคอกอยู่ตัวหนึ่งอยู่นะครับเดี๋ยวคอกขึ้น แล้วก็เดี๋ยวหมวกตัวนี้ใส่นะครับ เดี๋ยวคอกขึ้นแล้วก็เดี๋ยวหมวกใส่ เสริมรอๆเลยนะครับ ส่วนรถตัวนี้นะครับรถตัวนี้ไปตามสภาพนี้เลยนะครับไปตามสภาพนี้เลย ผมได้ตั้งราคาไว้อยู่ที่ 400,000 บาทนะครับ 400,000 บาทครับ NPR 130 แรงเทอร์โบ Power Air เครื่องดีคัดซีสวยยางใหม่เรเดียน6เส้นนะครับพร้อมใช้งาน เอกสารพร้อมโอนครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกันนะครับเข้าไปดูรายละเอียดโดยรวมกัน เริ่มต้นจากภายในกันเลยนะครับ ภายใน รู้สึกว่ามีเบาะนะครับมีเบาะหนังที่มันขาดนะครับเดี๋ยวมือนี้ละมือนี้ผมจะถอดไป ห้อยไม่เลยนะครับแต่ว่าเบาะพิงนี่ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับ เบาะพิงยังเดิมๆเพจยังอยู่ครบนะครับ เพจยังอยู่ครบรถไม่เคยชนนะครับ เพจยังอยู่ครบ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับระบบไฟใส่ได้เบิดครับบ่ว่าสิเป็นเลื่อนไม้บ่ว่าสิเป็นเจน้ำมันบ่ว่าสิเป็นเจความร้อนวัด รวมทั้งนาฬิกานะครับ ยังใช้ได้หมดครับ แอร์นะครับ แอร์เย็น สะท้อนแสงเนี่ยจักหน่อยย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยนะครับ แอร์เย็นครับ เครื่องเล่นเสียงยังเป็นของตาอีซูซูอยู่เลยนะครับ เดิมมากเดิมถึงเดิมมากคันนี้นะครับ รถบ่เคยเฉียวเคยชนครับ นี่ ตะเข็บเดิมๆนะครับตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตะเข็บเดิมๆเลยนะครับ ไปเบิ่งฟังนี่กัน นี่นะครับ ล้างไว้แล้วแต่ยังบ่ทันได้พ่นน้ำมันนะครับ เดิมๆสวยๆ นี่ภายในนะครับภายในงามครับนะครับ ภายในสวยมาก ก็มีเชียร์บอนังนะครับ ที่มันขาดเดี๋ยวมือนี้ผมเอาไปจัดการให้นะครับก็อยากเสียงดังเนี่ยจักหน่อยนะครับเพราะว่ารถไถมัน ไถดินอยู่หลังบ้านนะครับ ต่อมามาเบิ่งคัสซีกันนะครับมาดูคัสซีกัน เบิ่งคัสซีพี่น้อง สวยงามมากนะครับคัสซีสวยตลอดเส้น บ่ผุบ่บวม แล้วก็ยังมาท่านในดามหลังมานะครับไม่ผุไม่บวม แล้วก็ยังมาท่านในดามหลังมานะครับ เสียงดังแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ รถไถมันไถอยู่หลังบ้านนะครับ สวยงามมาก คัสซีงามแห้งนะครับล้างแล้วแต่ยังมาท่านได้พ่นน้ำมันครับ ล้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่พ่นน้ำมัน สวยงามเดิมแค่ไหนดูเอาเองนะครับดูเอาเอง ผมก็ว่ามันคักยุ่นละนะครับ เป็นกระบะเหล็กนะครับข้างล่างนี่เป็นเหล็กเลยกระบะนะครับ แต่ว่าแผ่นขางในจะเป็นแผ่นขางไม้นะครับ แผ่นขางข้างในเป็นไม้นะครับ หายห่วงเรื่องคัสซีนะครับคัสซีหายห่วงเลย ยางมิชลิน ยางเรเดียนมิชลินไหมทั้ง6เส้นเลยนะครับ นี่ ยางเรเดียนใหม่6เส้น ตั้งแต่สติกเกอร์ ยางยังมาท่านได้แกะเลยนะครับนี่ เรเดียนใหม่6เส้นครับ เอาไปขับกันนิ่มๆเลยนะครับ สวยมากในเรื่องของคัสซีนะครับ กระบะย่างที่บอกครับเป็นกระบะเป็นพื้นเหล็กนะครับ กระบะเป็นพื้นเหล็ก แผ่นข้างข้างในเป็นไม้นะครับ เป็นหลังคาเหล็กนะครับเป็นหลังคาเหล็ก ยาว5เมตรนะครับยาว5เมตรกว้าง2เมตร10ครับในส่วนของกระบะนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเราไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ต่อไปไปฟังเสียงเครื่องกัน เบาๆนะครับลอยขึ้นเองเลย เพิ่งผ่ากันความร้อนนะครับ ผ้ากันความร้อนยังไม่โดนแจะเลยนะครับ ผ้ากันความร้อนยังบ่ทันได้เคยถือแจะเลยนะครับ แจ๋วมาก เบื้องเครื่องนะครับ เครื่องเดิมๆยังไม่ผ่านยังไม่เคยผ่านประแจนะครับ เครื่องเดิมๆเลยน็อตยังไม่เคยขยับนะครับ น็อตยังบ่ทันได้เคยขยับครับยังบ่ทันได้เคยผ่านประแจมาเลยนะครับ เครื่องดีครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีถึงดีมากเลยเครื่องนี่แห้งปานเดือนหา แอร์หนาวนะครับขับยามหนาวเดี๋ยวห่มผ้าเลยนะครับ เป็นเครื่อง 4HG1 นะครับ เป็นเครื่อง 4HG1 นี่นะครับ นี่รหัสเครื่องนะครับ 4HG1 130 แรงแท้นะครับ รหัสเครื่อง130แรงคือ 4HG1 นะครับ 4HG1 เป็นรหัสของ130แรงนะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบ power นะครับ เทอร์โบ power พร้อม เครื่อง 4H เอ้ย HG1 ครับผม เครื่อง 4HG1 ถูกต้องแล้ว130แรงแท้เลยนะครับ เครื่องดีนะครับ ผมขับมาจาก อุตรดิตถ์เองกับมือเลยนะครับท่านนี่ ด้วยผมเป็นอุตรดิตถ์สุโขทัยนะครับสุโขทัย เบิ้งหัวนะครับยังเดิมๆเลยนะครับ ยังบ่ทันได้เคยผ่านการทำสีมาเลย นี่คือ เครื่องนะครับ ผมขับมาผมก็ว่ามันคักอยู่นะครับเครื่องรถคันนี้ นี่นะครับนี่คือสภาพโดยรวมนะครับของ NPR 130 แรง ปี 45 Turbo Power Air นะครับ ยาว 5 เมตรนะครับยาว 5 เมตรครับยางเรเดียนใหม่ 6 เส้นเลยนะครับยางเรเดียนใหม่ของมิชลิน 6 เส้นเลยนะครับ ไปตามสภาพนี้นะครับ 400,000 บาทครับ 400,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจกับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับ 0913544524 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0910309491 นะครับ 0910309491 นะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ลูกค้า หารถตัวใดอยู่กับติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอูสับประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ